สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Origin Ramkamhaeng 209 นะคะ ห้องที่จะพาไปชมวันนี้นะคะ มีขนาด สามสิบเอ็ด ตารางเมตร อยู่ชั้น สาม ราคา หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เข้ามาเราจะเจอห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ แล้วก็โต๊ะตัวนี้สามารถกางออกมารับประทานอาหารได้ค่ะ ในห้องนั่งเล่นก็มีชั้นวางของอยู่พอสมควรนะคะ ต่อมาเรามาดูกันที่โซนห้องนอนนะคะ จะมีตู้เสื้อผ้าและก็ที่นอนนะคะ วิวของห้องนี้ไม่บล็อกนะคะ โล่งเลย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะคะ และกดกระดิ่งด้วยค่ะ ในส่วนครัวค่ะ จะมีเครื่องซักผ้า เตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ และเครื่องดูดควันค่ะ ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นห้องแยกออกมาค่ะ ซึ่งจัดเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ และทางขวาเป็นห้องน้ำค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะคะ ยังไงถ้าสนใจสามารถติดต่อ JM Agency ได้ค่ะ